สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ อ่าวันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ ยี่สิบสี่นะคะ วันที่ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะเป็น หวยรัฐบาลไทยนะคะ เริ่มวันที่หนึ่งก็เป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะ วันที่พรุ่งนี้ก็เป็นลาวพัฒนานะคะ แต่วันนี้เป็นหวยวันพรุ่ง ว่าอีกวันที่หนึ่งเนาะค่ะ ใกล้ใกล้ถึงวันที่ หนึ่งแล้วนะคะ ก็ยี่สิบสี่แล้วนะคะ วันที่ที่ยี่สิบสี่แล้วนะคะ ค่ะ งวดก่อนนะคะ ย่าหนิงก็ ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นี่แหละค่ะ ซื้อ ลอตเตอรี่นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะคะ งวดก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็ซื้อไว้แล้วนะคะ ลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะคะ ซื้อไว้ อ่าพอดีลอตเตอรี่มาขายเมื่อวานนี้ก็พอดีซื้อเสี่ยงไว้เลยนะคะ ค่ะ ก็ เราก็จะมาย้ำนะคะ มาย้ำว่าหลักหน่วยของเรานะคะ งวดนี้นะคะ หลักหน่วยของเรา อ่าคิดว่านะคะ คิดว่ามั่นใจว่าเข้านะคะ งวดก่อนคือหลุดนะคะ งวดก่อนหลุดนะคะ งวดนี้นะคะ ย่าหนิงว่าคิดว่านะคะ คิดว่าเข้านะคะ ในใจนะคะว่าเข้านะคะ แต่ว่ามันก็เชื่อไม่ได้เนาะค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ก็คือนี่เป็นคือเป็นแนวทางนะคะ แนวทางของหวยอ่าลอตเตอรี่ไทยนะคะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางนะคะของรัฐบาลไทยนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็เราก็เล่นอ่าสามตัวของรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็สองตัวของรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะ ก็ มีสองตัวสามตัวหน้า เอ่อสองสามตัวท้าย แล้วก็สองตัว แล้วก็ รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ ที่พวกเราเล่นนะคะ ค่ะ ส่วนมากเราก็ไม่ได้เล่นหรอกไอ้สามตัวหน้านะคะ ส่วนมากก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ก็คือ สามตัวท้ายนะคะ จ้ะ นี่ก็ มัน อ่าเราก็จะมาย้ำอ่าหลักหน่วยของเรานะคะ หลักหน่วยของเรานะคะ มีสามศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งแปดนะคะ หลักหน่วยนะคะย่าหนิงคิดว่านะคะ คิดว่างวดนี้นะคะ คิดว่าหลักหน่วยเข้านะคะ ค่ะ ก็เป็นความ อ่า เป็นความมั่นใจของเรานะคะ แต่ว่ายังไงยังไงเราก็ต้องไปดูความฝันของเราเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ว่าเราจะฝันยังไงนะคะ เราก็จะต้องไปดูความ เราก็ต้อง ไปดูองค์ประกอบก็คือความฝันนะคะ อย่างเมื่อตะกี้นี้นะคะ อ่าลาวพัฒนานะคะย่าหนิงก็ไป อ่าฝันนะคะ ก็ฝันเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วนะคะ โอ้ ฝันดีนะคะ ก็ ก็เล่าไปให้ เอฟ ซี ฟังไปแล้วเนาะค่ะว่าฝันยังไงนะคะค่ะก็คือนี่ก็คือ รัฐบาลไทยนะคะวันที่หนึ่งนี้ ก็ยังไม่ฝันเท่าไหร่แต่ก็ฝันตั้งแต่วันเอามาแล้วแหละนะคะ คือ หลักหน่วยของเรา ก็เราก็อย่าทิ้งนะคะก็ติดตามหลักหน่วยนะคะรอบนี้ย่าหนิงคิดว่าหลักหน่วยย่าหนิงเข้านะคะใครมีหลักสิบนะคะถ้าใครมีหลักสิบนะคะก็คำนวณใส่ได้เลยค่ะคำนวณใส่ได้เลยนะคะก็มีสามมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งมีแปดมีสามมีศูนย์มีอ่า มีสามมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งมีแปดนะคะก็คำนวณได้นะคะค่ะคำนวณ อ่าถ้าใครมีหลักสิบไว้รอแล้วนะคะ แต่ว่าหลักสิบของย่าหนิงก็มาแล้วนะคะ ให้ไปคือให้ไปหกแล้วก็แปดนะคะ ส่วน ใครชอบหกก็เอาหกใส่ใครชอบแปดก็เอาแปดใส่นะคะส่วนหลักหน่วยนะคะก็คิดว่านะคะ คิดว่ารอบนี้นะคะเข้าเพราะว่าผิดหลุดไปหนึ่งรอบถ้าหลุดไปนะคะรอบที่สองนะคะตามปกติที่ย่าหนิงเล่นมาที่ย่าหนิงทำมานะคะที่ย่าหนิงคำนวณมานะคะตามปกตินะคะถ้าหลุด รอบนี้ถ้าหลุดงวดนี้แล้วงวดต่อไปก็เข้านะคะ จ้ะ ที่ตามที่เคยคำนวณมาหลายหลายปีก่อนนะคะ ก็คำนวณมาแบบนี้นะคะก็ เราก็ยังมาย้ำหลักหน่วยของเรานะคือคือความมั่นใจของหลักหน่วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ในความ มั่นใจในความมั่นใจในหลักหน่วยนะคะก็เชื่อว่านะคะ อ่าเชื่อว่ามั่นใจนะคะงวดนี้นะคะมั่นใจในหลักหน่วยมากนะคะแต่ว่าถ้ายังไงยังไงมันก็มีการพลิกแพลงได้เหมือนว่านั่นแหละคือแต่ก่อนๆมาหลักหน่วยถ้าหลุดจากเข้า นะคะ ที่ก่อนๆมานะคะจากเข้าแล้วก็
หลุดงวดที่แล้วแล้วก็ต้องมาเข้างวดนี้ใช่ไหม
ใช่งวดนี้จะรู้สึกว่าหลักหน่วยจะเข้านะคะความมั่นใจนะคะก็ ก็ย้ำกันอีกทีเนาะนะคะก็คือความเชื่อนะคะค่ะแล้วก็เราจะมารอความฝันอีกนะคะใกล้วันนะคะก็จะมารอความฝันกันอีกแต่ช่วงนี้นะคะมันก็ฝัน อ่าเกี่ยวกับ อ่า ลาวพัฒนาเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ลาวพัฒนาออกก็ต้องฝันเกี่ยวกับลาวพัฒนายังไงยังไงความฝันก็คงจะใกล้วันที่รัฐบาลไทยออกก็คือวันที่หนึ่งเมษาก็ใกล้ก็คงจะเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนี้ไม่รู้ว่าตรงกับวันอะไร
เป็น
ก็คงจะเป็นวันที่ที่เราจะ
สามสิบเอ็ดมีนานี้ก็ต้องฝันละ
เออสามสิบ สามสิบเอ็ดมีนานะคะก็เริ่มฝันแล้วนะคะอ่าฝันยังไงยังไงก็เริ่มฝันแล้วนะคะส่วนเราก็มาคำนวณในความฝันความฝันก็แม่นนะคะกับหนึ่งอีกตากระตุกนี่ก็โอ้โห อืม จริงๆนะคะ อย่างเราพัฒนานะคะ ต้องใช้ตากระตุกด้วยนะคะ ถ้าตากระตุกข้างซ้ายนะคะ โอ้ย ยังไงยังไงก็ คิดว่านะคะ เพราะมันทุกรอบนะคะ ทุกรอบที่ถูกมานะคะ ก็มีแต่กระตุกมาข้างซ้ายทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ว่ารอบอ่า รัฐบาลไทยก็เหมือนกัน สอ่า
ตื่นมานี่ตากระตุกเลย
พัฒนาลาวก็เหมือนกัน ต้องมีเซนส์ตากระตุกค่ะ ถ้าตาเซนส์ตากระตุกเมื่อไหร่นะคะ ก็คิดว่ารอบนี้คิดว่าไม่พลาดนะคะ ค่ะ ก็ความนี่แหละ คือเป็นจุดเด่นของเราอีกหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาไป ส่วนนี้อีก อืม ก็ แล้วก็วันที่ใกล้แล้วก็รออีกก็คือน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
อ่าขันน้ำมนต์อีกใกล้วัน
แล้วเอามาเอามารวมๆกัน
เออ ใกล้วันเราจะให้เป็นสองชุดต่อไปก็ถ้าวันรัฐบาลไทย
อืม
รัฐบาลไทยจะรอขันน้ำมนต์ด้วย แล้วก็ อ่า รอตัวแต่เราก็จะ ปล่อยอยู่ในตัวที่เป็นรัฐบาลไทยไปก่อน ให้ เอฟ ซี บางครั้งก็อยากจะซื้อเป็นลอตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวลอตเตอรี่จะหมดนะคะ ก็ แต่ตอนนี้เราก็จะคำนวณท้ายของเราหลักหน่วยมั่นใจหลักหน่วยของเรา ว่าเราอย่าลืมหลักหน่วยนะคะ ค่ะ หลักสิบเราเราก็อย่าลืมหลักหน่วยนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะ ขออ่าจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ